เมื่อรถไฟฟ้าสายสีเหลืองพาดผ่านย่านบางกะปินะครับทำให้ชุมชนมีความเจริญขึ้นนะครับ หลายภาคส่วนก็พัฒนาพื้นที่กันนะครับผม อย่างเช่นหน้าตลาดบางกะปินะครับผม ได้มีการปรับภูมิทัศน์และพัฒนาทางเท้านะครับผม แล้วผมก็จะพาเพื่อนๆไปดูตลาดบางกะปินะครับ ว่ามีอะไรขายบ้างคึกคักแค่ไหนนะครับ Just go ไปกันเลย หลายคนที่เดินทางเท้านะครับ ผ่านหน้าตลาดบางกะปิมาจนถึงถนนนวมินทร์นะครับ เห็นทางเท้าสวยหรูนะครับ ซึ่งนี่ก็คือโครงการปรับปรุงทางเท้านะครับ ซึ่งทางเท้าก็มีการปูกระเบื้อง และก็ทำลวดลายให้คนตาบอดเดินได้ด้วยนะ เนี่ยครับที่เป็นปุ่มแบบนี้แหละครับ สำหรับคนพิการทางสายตานะครับเดิน เนี่ยครับยาวไปเลย เสร็จแล้วนะครับ ถือว่าดีเลยครับ เป็นโครงการที่ดีเลยนะครับผม ผู้คนจะได้เดินสบายนะครับ เพราะตอนนี้อ่าตรงตลาดบางกะปิเขาก็ ปรับปรุงก็เรียกว่าภูมิทัศน์และคืนทางเท้านะครับผม เนี่ยครับตรงหน้าตลาดบางกะปิเนี่ย ซึ่งเขาคืนทางเท้านะเพื่อให้นักท่องเที่ยวเดินมาได้เห็นว่าสวยงามนะครับ เพราะเกตกลางบางกะปิก็พัฒนาจากการมีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองทำให้ชุมชนโซนนี้พัฒนาขึ้นนะครับคล้ายกับโซนในเมืองเลยล่ะ ซึ่งห้างรวงก็ ปรับปรุงใหม่หมดเลยนะ อืมตลาดก็ต้องทำปรับภูมิทัศน์ให้น่าเดินด้วยนะครับผม ถือว่าดีเลยครับผม เดี๋ยวครับไม่ต้องเดินแออัดนะครับ เมื่อก่อนจะขายของริมฟุตบาทนี่เต็มเลย ตอนนี้เข้าไปอยู่ข้างในนะ ทำให้คนที่มาเดินจับจ่ายตลาดก็เดินสะดวกขึ้นนะ เมื่อก่อน ฟุตบาทก็จะแฉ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 ะใต้ฤดูฝนนี่โอ้โหเท้าจะเปื้อนเลยนะครับผม เพราะจะเจอแฉะมาก แต่ตอนนี้เรียบนะครับผม ขอให้เป็นอย่างนี้นานๆเลย ดีแล้วผมเนี่ย ดูสิ คนก็เดินสบายขึ้นจริงๆนะ คนค้าขายก็จะอยู่โซนติดข้างในเลย ติดกับอาคารเลยนะ ทำให้เดินสบายขึ้น เมื่อก่อนเนี่ย ถ้าใครที่เคยเดินเนี่ยตรงนี้จะ อืม ขายของเต็มไปหมดเลยอ่ะ เดินลำบากลำบาก ในหน้าฝนนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ อืม แต่ตอนนี้สบายแล้ว เนี่ยก็ปรับปรุงจากมาถึงนี่เลยนะ นั่น ถนนศรีนครินทร์อยู่นั้น เออ แต่ตรงนี้ก็เข้าในตลาดนะ ตลาดสดร้อยยี่สิบสามนะผม อ่ะ เดินไปถึงเลย เนี่ยครับผม ซึ่งก็ปรับปรุงยาวเลยนะ เนี่ย เนี่ยผม ซึ่งคนเดินเยอะอยู่นะตลาดบางกะปิ ของก็ไม่แพงนะ ของถูกด้วย นี่ นี่ เราก็มาถึงจนปากทางถนนศรีนครินทร์แล้วเนี่ย ปรับปรุงอีกไหมเดี๋ยวปรับปรุงแค่ตรงนี้ อ่าสิ้นสุดแค่นี้ครับผม ส่วนฝั่งนี้จากบางกะปิไปโลตัสยังเหมือนเดิมครับผมนี่ก่อนปรับปรุงก็เป็นแบบนี้ เดินในอาดแบบนี้แหละเออ นี่สงสัยจะ ปรับปรุงอีกครั้งหนึ่งนะจากโซนนี้ไปตรงโน้นนะ เนี่ยยาวเลย ซึ่งโซนนี้ยังไม่ได้ปรับปรุงทางเท้านะครับ จะดูเดินแออัดมากเลยนะครับ ร้านรวงก็ยังตั้งขายริมฟุตบาทกันอยู่ เนี่ยครับทำให้ทางเดินมีน้อยนะฮะ ซูมเข้าไปดูนี่ คนก็จะแออัดออกมาเดินริมถนนด้วยนะครับมันทำให้เกิดการอันตรายในการเดินทางนะครับเพราะรถก็ขับฝักใฝ่อยู่นะครับแล้วคนก็เดินริมถนนนะครับอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้นะครับ ซึ่งอนาคตน่าจะมีการปรับปรุงทางเท้าเหมือนอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ต้องรอดูกันนะครับว่าเมื่อไหร่จ้า เนี่ยครับ ฝั่งนี้ยังไม่ปรับปรุงนะส่วนฝั่งโน้นปรับปรุงแล้วจ้า เรามาดูอีกฝั่งหนึ่งบ้างนะ อืม ก็บ้านเรือนติดหมดแล้วเนาะอันนี้ก็คงจะเพิ่มทางเท้าได้ยากแล้วล่ะอาจจะปรับปรุงผิวให้เรียบลื่นสวยงามขึ้นนะครับผม แต่ตรงนี้ก็ มีทางเท้าน้อยนิดนะครับผม เนี่ยครับจุดเริ่มต้นที่จะปรับปรุงนะที่ปรับปรุงตรงนี้เลย อยู่ตรงเลยกับถนน อ่า ศรีนครินทร์นะครับผม ผมก็เหนื่อยนะพูดไม่ทันแล้วเนี่ย กว้างกว้างจริงๆโคตรดีเลย ข้างหน้าผมก็เป็นถนนศรีนครินทร์นะครับนี่เลี้ยวเข้ามาถนนลาดพร้าวอีกฝั่งนะครับ เราก็จะเห็นก็ปรับปรุงทางเท้าเหมือนกันนะครับอ่าทั้งสองฝั่งเลยน่าจะไปจนถึงเกตบางกะปิข้างหน้านู่นเลยล่ะครับผม นี่ทำให้คนเดิน ทางได้สะดวก มากยิ่งขึ้นนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในตลาดบางกะปิกันไป ตรงนี้คือทางเข้าตลาดบางกะปินะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตลาดกันว่ามีอะไรขายบ้างโอ้โหตลาดยาวเลยนะดูสิ เข้าในตลาดกัน เนี่ยสองข้างทางก็มีร้านเนี่ย ผักเยอะเลยฮะ ราคาก็ไม่แพง ดูสิ เขาขายเป็นถาดถาดนะถาดละสิบบาทเอง แต่คนก็เริ่มเยอะละ พื้นตลาดก็แฉะๆหน่อยนะ เนี่ย ผักเยอะเลยนะ นี่ส่วนมากคนก็มาซื้อผักกันนะ เยอะแยะมากมายเลย นะ กว้างขวางจนลูกหูลูกตาเลยนะ เนี่ย ผักเนี่ยครับมาซื้อเลยเนี่ยสิบบาทสิบบาทเอง มะนาวก็เป็นถาดนะขายเป็นถาดยี่สิบ สิบยี่สิบนะครับ เยอะเลยครับ ไข่เป็นตัวก็มีนะไข่สดก็มีนะ ไปเราไปดูโซนขายของสดกันบ้าง ซึ่งโซนขายของสดก็จะอยู่ในอาคารแบบนี้นะ เนี่ย เนี่ยเลย มีกุ้งนะกุ้งหอยนะฮะ ปลาหมึกเยอะแยะเลยเนี่ย อยากจะซื้อกับข้าวเนี่ยเอาไปเนื้ออะไรเนี่ยเยอะเลยเนี่ย ปรุงปลาก็มี ไก่เกยก็มีก็ทำสีให้น่ากินด้วยนะสีเหลืองเลยอะ แต่พื้นจะแฉะแฉะหน่อยนะตรงของสดเนี่ย เพราะเราต้องใช้น้ำแข็งแช่นะแล้วก็จะเลอะเลอะหน่อย เนี่ย มีปรุงมีปลาเนี่ยก็ สับให้เรียบร้อยเลยนะจานละยี่สิบ เนี่ย นี่ปลายังดิ้นอยู่ก็มีเนี่ย ปลาดุกดิ้นปุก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 อยู่เนี่ย เนี่ยปลาดุก อาจารย์นี้ก็ใส่น้ำแข็งนะฮะยังสดอยู่นะ เราต้องเลือกดูนะครับผม เนี่ยปลาแดงโลละร้อยปลากระพงร้อยสี่สิบ ปลาจาระเม็ดร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ เนี่ยเยอะแยะเลยนะผม เนี่ยเราก็ใส่น้ำแข็งนะครับพื้นก็เลยแฉะๆหน่อยครับ นี่อันนี้ปลาอะไรเนี่ย ปลาเกษรินเหรอปลาอะไรวะ อืม เยอะเลย นี่ปลาอะไรนี่ ปลาตาโต เนี่ยเอามาแกงเมื่อก่อนเอาแกงส้มนะ อร่อยอร่อย ปลาหมึกก็มีนะ นี่ปูม้านะฮะ เยอะเลยครับผม ซึ่งราคาไม่แพงนะ ไว้ฝั่งนี้กุ้งนะกุ้งตัวใหญ่ๆทั้งนั้น นี่กุ้งปลาหมึกตัวใหญ่ทั้งนั้นครับผม นี่อันนี้สดของจริงครับผมอยู่ในน้ำอยู่ครับ ยังอยู่ในน้ำครับ อันนี้ปูครับยังตากระพริบกระพริบอยู่ เยอะเลยครับผม ตลาดบางกะปินะ เนี่ยครับตลาดบางกะปิ โอ้นี่มีศาลด้วยครับเนี่ย มีศาลอยู่ด้วยครับในตลาดเนี่ย ใครจะเข้าห้องน้ำก็มีห้องน้ำนะฮะห้าบาท ก่อนทางออกเนี่ยครับ เนี่ยข้างร้านขายไก่นะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย ซึ่งตลาดบางกะปินะเราก็เดินสกายวอล์กมาลงได้นะลงหน้าพันทิพย์นี่แหละ นี่เดินมาเลย มีสกายวอล์กอยู่ข้างหน้านะ